โอ้โอ้โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีกองเชียร์ไทยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่ไหนกองเชียร์ไทยแลนด์วันนี้ใครมาเชียร์ไทยแลนด์นะ เชิญชวนเลยมาตรงนี้เลยครับที่บูธกิจกรรมของเอสโคล่านะครับเข้ามาเลยนะครับมาชมมาเชียร์นะครับวันนี้
ใช่ของบูธบูธเอ็กซ์โคล่าของเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย สามารถมาเจอกับพวกเราได้ค่ะ
ซึ่งก่อนแข่ง
ค่ะ
ก่อนที่ไทยแลนด์จะแข่งหรือไม่ว่าคู่ไหนก็ตาม
ค่ะ
เชิญชวนมาตรงนี้นะครับบูธเอสโคล่าเรามีกระบองลมเนาะมีกระบองลมของเอสโคล่าเนี่ยแจกให้กับทุกคนเลยที่จะเข้าไปเชียร์ในสนามนะครับ ต่างชาติอยากได้มาก
ค่ะ
ต่างชาติเห็นในคลิปไวรัลมาคอมเมนต์ว่าอยากได้แท่งสีฟ้าอันนั้นมาก มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ที่นี่
ที่นี่นะ
มาร่วมกิจกรรมกับเราไปได้เลยนะคะแต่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 
อ้าวเอสโคล่าจ๋า
จ้า
ไทยแลนด์จ๋าไทยแลนด์จ๋า
จ้า
ขอเสียงคนมาเชียร์ทีมไทยแลนด์หน่อยแล้ว มามาเชิญมา
มาเชิญมาเชิญมาเชิญมา
มามาเชิญมา
มาเชิญมาเชิญมาเชิญมา
ด้วยกันด้วยกัน
เชิญมาเชิญมา
เชียร์ไทยแลนด์ด้วยกันต้องด้วยกันเชิญมาเชิญมา
มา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 เชิญมามาเชิญมาเชิญมาเชิญมามามาเชิญมามาเชิญมาเชิญมาเชิญมาเชียร์ไทยแลนด์ด้วยกันเอาต้องด้วยกันเชิญมาเชิญมา
เชียร์ไทยแลนด์ด้วยกัน
เอาต้องด้วยกันเชิญมาเชิญมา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 
ใส่เอ